ตอนนี้คือ
1 hour later.
Hello.
Come to Khung Bang Kachao, the urban forest.
ทางปตท.เองได้ร่วมมือกับทางกรมป่าไม้ในการที่จะ ทำเกี่ยวกับเรื่องพื้นที่สีเขียวในคุ้งบางกระเจ้า ทางปตท.เองก็ได้มีโอกาสเข้ามาช่วยในการที่จะดูแลสวนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาแห่งนี้
สวัสดีค่ะคุณมี
สวัสดีครับ
น กินข้าวหรือยังคะ
กินแล้วครับ กินคุณแอมกินยังครับ
ไม่ยังไม่
โอ้ไม่กินเหรอครับหิวไหมฮะ วันนี้ผมเห็นมีแบบอาหารไทยด้วย
อ๋อ
ห่อใบตอง รู้จักใบตองไหมครับ
ไม่รู้ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวดู อาหารกลางวัน
เดี๋ยวตามพี่หมอกมาเลยชุดนี้เราต้องไปลุยก่อน
อันนี้คืออะไรคะ
น้ำ EN ค่ะ เหม็นมาก เอาไว้ฉีกขยะ
อ่า Oh, you're collecting the rubber.
อันไหน เต็มบ้างแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปคัดแยกเลยมา
Small, small.
อันไหนเต็มบ้างแล้ว
Wow, so clean now.
How much trash did you collect?
ขอบคุณครับใครจะไป
A ton. A ton of
อันนี้เต็มยัง
A lot.
A ton of it.
มาเราเอานี้ไปแยกก่อน
Never be enough. This canal is from Chao Phraya River. Here, over there is the opposite. ที่ไหนนะ สมุ
พูดภาษาไทยได้ค่ะ
ทรสาคร อันนี้จะอยู่ตรงข้ามสมุทรสาครนะคะ เขาบอกว่าน้ำมันจะสูงท่วมสูงสุดก็คือถึงประมาณตรงนี้ แล้วมันก็จะพัดขยะขึ้นมา เรื่อยๆ
วันนี้หัวหน้ามาทางสามต้น กินไม่ได้ระวังยางมาด้วยยางมันมีพิษนะ ที่อินเดียหรืออะไรเนี่ยเขาเอายางไปทำเครื่องสำอางนะ อ่ะไปรวมข้างหลังเดี๋ยวพี่ผัดไข่ให้
Wow, seven.
เก็บคนเดียวหรือขโมยไข่มา นี่บอกว่าแล้วต้องขโมยเขามาแน่ๆอ่ะเดี๋ยว หนูได้อะไรบ้างขอดูซิ
เอาอวดหน่อยค่ะอวดหน่อย
วันนี้
ผลงานหนังยางนะสุดยอดนะปังนะ
ใครช่างได้เยอะเรามีทีวีมาให้หนึ่งเครื่อง ดีไหม ทีวีมาใครลูกใครเนี่ยสุดยอดเลย หันมาทาง แล้วก็จะหลายๆอย่างจะมาทำไว้ที่นี่นะครับว่าจะเป็นกระเบื้องหลังคาเนี่ยจากกล่องนมอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะครับก็มา reuse เราเป็นกระป๋องนม
ก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมสนุกกันวันนี้ครับ แล้วก็เราว่ายุคปัจจุบันเรื่องของขยะการจัดการขยะก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะรวมถึงแบบอย่าง innisfree เองก็มักจะผลิต เริ่มปรับตัวให้ go green มากขึ้นแล้วว่าหลายๆแบรนด์ในอนาคตก็จะ go green มันมากขึ้นนะครับผมก็อยากให้ทุกคนแบบเลือกใช้ผลิตภัณฑ์หรือว่าเลือกใช้ product ต่างๆ ในอนาคตที่มันดีต่อสุขภาพดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับผมก็ฝากตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ส่วนตัวเรา พูดตรงๆก็พยายามใช้ให้เกิดขยะน้อยที่สุดแหละแต่ถ้าไหนเราทำไม่ได้จริงๆก็แยกขยะแล้วก็จัดการหาวิธีจัดการที่มันถูกต้องก็น่าจะช่วยได้เพิ่มเติมมากขึ้นครับผมก็ฝากตรงนี้แล้วกันครับ อยากให้โลกของเราไม่แปลกประหลาดไปมากกว่านี้นะฮะอยากให้หน้าหนาวยังหนาวหน้าร้อนยังร้อนหน้าฝนยังฝนอยู่ครับผม
งานทำงานเรื่องการจัดการขยะหรือการที่ทำให้ขยะเนี่ยมันกลับมามีประโยชน์เนี่ยอยากจะฝากบอกว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวจริงๆ
แต่ว่าเราเริ่มส่วนตัวกันที่บ้านเนี่ยเราก็แบบไม่มีกำลังเนาะไม่มีคนพาทำเราก็เลยมารวมตัวกัน ที่พอรวมตัวกันเราจะรู้สึกมันมีพลังคือการได้เห็นหลายคนทำแล้วก็ เราเองแม้จะเหนื่อยแล้วก็ยังอยากจะทำต่อเพราะว่าเพื่อนยังทำอยู่
ครับ ถ้ามีอะไรเข้าไปดูในเพจได้นะครับไม่ขึ้นจากนะครับ แล้วก็